สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลนะคะ แล้วก็ติดตามในเฟซบุ๊ก
ได้ค่ะได้ค่ะ
เจ๊อ้อยอรไทย
กดคอมเมนต์เลยนะคะแต่ระวัง
วันนี้ขึ้นมาทำอัดคลิป
มันต้องฟ้อง
เพื่อจะส่งถึง YouTube
หิวเงิน
ลุงพลป้าแตน FC ที่ติดตามลุงพลป้าแตน
โดนกี่คดีแล้วหยุดเถิดนะคะ
พี่อ้อยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น FC มาก่อน แล้วก็มาทำช่อง YouTube เนาะ
ใครโดนกี่คดีเลย
แต่ตามที่ได้ดูติดตามข่าวมาหลายๆวัน
โดนกี่คดีคะคุณ
อย่างบางคนก็อยากไปเปิดช่อง YouTube ที่บ้านกกอก เพื่อเกาะกระแส เกาะคนดังก็คือลุงพลป้าแตน พี่อ้อยก็เป็นอีกคนหนึ่ง บอกตรงๆคือก็อยากไปเกาะกระแส เกาะมาเพื่อมาเปิดช่องแล้วมาสร้างรายได้ในช่องตัวเอง เพราะพี่อ้อยเป็นแม่ค้า ไม่ต้องการเปิดช่องมาเพื่อมาฟาดฟันกับใคร คุณไปแล้ว พี่อ้อยเป็นห่วงมากที่สุดในการที่พี่อ้อยจะไปครั้งที่สาม กลัวไม่มีใครต้อนรับในบ้านกกอก ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าพี่อ้อยไปมาแล้วสองครั้ง ไม่เคยคิดร้ายกับใคร มีแต่หวังดี ในสิ่งในส่วน แม้กระทั่งช่อง YouTube ช่องไหน ที่พี่อ้อยเข้าไปติดตามเขาทุกช่อง จะอยู่สายวงแหวนรอบนอกอะไรพี่อ้อยติดตาม ติดตามเข้าไปดูเนื้อหาและสาระแต่ละช่องว่าช่องไหนที่เขาทำคอนเทนต์แล้วน่าติดตามและสนใจ ช่องไหนสายฟาดอ่ะก็เข้าไปดูบ้าง แต่ถ้าฟาดไม่แรงก็ไม่เป็นไร แต่มันมีช่องที่เข้าไปสุดท้ายเนี่ย
ระวังโดนย้อนสอนนะพวกมึงอะ
ก็หน้าตาไม่ต่างกันกับพี่อ้อยเท่าไหร่หรอก
ใครฟ้องคนใส่หน้ากาก
ก็คืออ้วนหน้ากลมเหมือนกัน ไปคุณพูดดี คุณไปคุณบอกว่านู่นนี่นั่นเข้าไปคุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบในสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณ
งานนี้แหละ งามไส้
ออกมาเพราะคุณมาฟาดเขาอะมันถูกไหมคะ มันถูกไหม ตามนิสัยแล้วถ้าเป็นคนโตพอคิดบวกพออ๋อเราไปอยู่ในจุดนั้นเราไปจุดนั้นแล้ว เราทำไม่ได้เหมือนเขา คนที่เขาทำได้อยู่ในจุดนั้นนะคุณรู้ไหมว่ากว่าเขาจะทำขึ้นมาได้แต่ละช่อง เขาใช้เวลามานาน เป็นปี อย่างแม่ดาเนี่ย ช่องโดนปิดล้มเหลว เขาก็ยังสู้ แต่คุณไปทำให้ YouTube วงแหวนรอบนอกอย่างตัวเราเนี่ยจะเข้าไป ลำบาก เนาะฝากไว้ให้คิด ยังไงพี่อ้อก็เป็นพันธมิตรนะคะ เป็นพันธมิตรกับ ช่อง YouTube ทุกทุกช่อง อย่างน้อยๆคือติ่งลุงพลป้าแตน คนในครอบครัวต่อว่าพี่อ้อไม่สนใจ ฝากไว้ให้คิดนะคะ สวัสดีค่ะ